สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับผมน็อตเลอค่านะครับ สาระดีมีประโยชน์นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามว่าทำไมดูคลิปดู YouTube และภาพไม่ชัดเลยเกิดจากสาเหตุอะไร เช่น เกิดจากเน็ตเราไม่แรงนะครับ ไม่แรงเพราะว่าเราดู YouTube แล้วภาพไม่ชัดเลยนะครับ เน็ตแรงดู YouTube ภาพชัดแต่ไม่ชัดนะครับ เราเข้ามาที่แอป YouTube ครับ ก็หากจะเข้าเอ่อ YouTube นะครับ ผมจะเอาช่องผมดีกว่านะครับ ช่องคนอื่นนะครับ จะติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็เราก็เข้ามาที่ YouTube ของเรานะครับ YouTube ของเรา
ก็จะมานะครับ
ปิดเสียงก่อนนะครับ ก็เพื่อนๆเคยใช้ไอ้ตรงปุ่มนี้ไหมครับ ปุ่มเอ่อจุดสามขีดนะครับ ก็จะมีคุณภาพอัตโนมัติของ YouTube นะครับ เจ้าแอป YouTube นี้นะครับ ให้เพื่อนๆมากดคำว่าขั้นสูงนะครับ ขั้นสูง ก็จะมีขนาดขนาดไฟล์นะครับ คลิปวิดีโอก็จะมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พี สองร้อยสี่สิบ พี สามร้อยหกสิบ พี สี่ร้อยแปดสิบ พี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับสำหรับมือถือของผมนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี เริ่มจากตัวสูงสูงสูงสุดนะครับ ขนาดคลิปวิดีโอจะเป็น Full เอช ดี นะครับ จะเป็น เอช ดี นะครับ คนฟังให้ฟังเสียงผมไว้นะครับ จะเป็น H เอช ดี นะครับ เอช ดี นะครับผม ก็ที่ผมถ่ายมานั่นก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ แล้วบางคนถามว่าทำไมดู YouTube และภาพไม่ชัดเลยนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไร เกิดจากเน็ตเราไม่แรง อินเทอร์เน็ตเราอ่อนมากนะครับ แล้วทำยังไงบ้างนะครับ ก็ ก็จะมีขนาด ขนาดคลิปวิดีโอนะ จะมีขนาด อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พี นะครับ ก็บางคนดู YouTube ไปปุ๊บ และภาพไม่ค่อยชัดเน็ตเราไม่แรงนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตเราแรงเขาจะเลื่อนไปที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือ หนึ่งพันแปดสิบ พี ของความแรงอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็วิธีแก้ก็คือ อันนี้อินเทอร์เน็ตผมใช้อินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ ผมไม่ได้ใส่ซิมการ์ดเข้าไปนะครับ ผมไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ ผมใช้อินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ ผมพูดผิดครับ ขออภัยด้วยครับ ผมใช้อินเทอร์เน็ตบ้านนี่แหละครับ ถ้าดูได้ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ พี แสดงว่าอินเทอร์เน็ตของเรา เริ่มเริ่มขนาดนั้นนะครับ มันมันอ่อนมาก เขาจะเลื่อนไปที่ สี่ร้อยแปดสิบ พี เลยนะครับ ซึ่ง สี่ร้อยแปดสิบพีเนี้ย
สอนวิธี
มันเป็นความละเอียดที่โคตรชัดมากครับผม
คลิปวิดีโอผ่าน
ดูปุ๊บชัดมากครับ ถ้าใครดูผ่าน Wi-Fi บ้านไฟล์ต้นฉบับเนี้ยก็จะอยู่ที่ขนาด เอช ดี นะครับ เอช ดี นะครับผม หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ เราก็จะดูได้ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ
เอ่อขอ
ถ้าอินเทอร์เน็ตของเราใช่ไหมครับ อินเทอร์เน็ตของเราที่เสียบซิมการ์ดของเรานะครับ เราใช้อินเทอร์เน็ต สิบ เมกะบิตอยู่นะครับ แล้วเราดู YouTube หนึ่งพันแปดสิบ พี มันก็สามารถดูได้นะครับผม แต่อินเทอร์เน็ตของเรามันต้องแรงด้วยนะครับ ก็ ก็เราถ้าเราดูผ่าน Wi-Fi บ้านแล้วเราไปตั้งความละเอียดที่ เอ่อ ไปตั้งความละเอียดที่ สามร้อยหกสิบ พี มันก็จะไม่ชัดครับผม หรือไปตั้งอยู่ที่ หนึ่งสี่สี่ พี มันก็อาจจะไม่ชัดนะครับ ภาพมันจะ มันจะเบลอเบลอหน่อยนะครับ แต่มันจะแตกดูไม่รู้เรื่องครับ ก็ถ้าใครอยากไม่เอาสูงมากก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ไปเลย เนี่ย เนี่ยครับ ก็จะทำให้เราดู YouTube แบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ได้ถึงนะครับผมเนี่ยครับ
เอ่อขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้กล้องหล่นนิดนึงนะ
เนี่ยภาพจะละเอียดแต่ภาพมันจะไม่แตกไม่
ขออภัยด้วยนะครับ กล้องหล่นนิดนึงนะครับผม
ไม่ เอ่อ ไม่เบลอเลยนะครับ ไม่
เดี๋ยวผมจะทำการยิงไปที่สแกน
ไม่
คิว อาร์ Code แล้วนะครับ
เอ่อ ไม่มัวเลยนะครับ ถ้าเราดู YouTube แบบเนี้ย
โอเค
ไม่มัวนะครับผม
นะครับอ่าเริ่มเลยนะครับ
ขนาดเจ็ดร้อยยี่สิบฟรี Full เอช ดี นั่นแหละ
เนี่ยครับ
นะครับ
จะทำการ
โอเค กราบสวัสดีครับ บ๊ายบาย